สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนในเกมที่ สิบ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บาเลนเซียเปิดบ้านเสมอกับมายอร์กาไป สองสอง ทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อนถึง สองศูนย์ จากทางอังเคลโรดริเกส แล้วก็มุกตาดิคาบี้ของทางบาเลนเซียเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าบ้านก็มาไล่ตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังครับจากกอนซาโล กัวเดส แล้วก็โฮเซ่กายากาดิสวันนี้เปิดบ้านแพ้กับอาราเบสไป ศูนย์สอง นะฮะ ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากโจเซลู เอลเช่เปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอน สองสอง เจ้าบ้านครับได้ สอง ประตูจากลูคัสโบเย่ และก็ดาริโอเบเนเดตโต ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากมานูโมลาเนส และก็ลาอูนเดอโทมัส แอตเลติกบิลเบาก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะบียาร์เรอัลไป สองหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากลาอูลกาเซีย แล้วก็จุดโทษของอิเคมูเนอิน ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากทางฟรานซิสคอกกแลง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งยังคงเป็นโซเซดัดที่เก็บไป ยี่สิบ คะแนน อันดับสองโอซาซูน่ามี สิบแปด อันดับสามถึงอันดับห้ามีเรอัลมาดริด เซบีย่า แอตมาดริด มีทีมละ สิบเจ็ด คะแนน อันดับหกแล้วก็เจ็ดอย่างลาโยกับบิลบาวมีทีมละ สิบหก คะแนน อันดับแปดแล้วก็เก้าอย่างบาร์ซ่าแล้วก็เรเบติสมีทีมละ สิบห้า อันดับสิบแล้วก็สิบเอ็ดอย่างทางบาเลนเซียแล้วก็เอสปันยอลมีทีมละ สิบสาม อันดับสิบสอง มายอร์กามี สิบสอง คะแนน อันดับสิบสาม บียาร์เรอัลมี สิบเอ็ด อันดับสิบสี่ เอลเช่มี สิบ อันดับสิบห้า ถึงอันดับที่ สิบเจ็ด ครับ เซลตาบิโก กรานาดา กาดิส มีทีมละ เจ็ด คะแนน อันดับสิบแปด อาราเบส มี หก อันดับสิบเก้า เลเบเต้ มี ห้า แล้วก็อันดับสุดท้ายอย่างเกตาเฟ่ก็เก็บไป สอง คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ยิงไป เก้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาก็จะมีเซบีย่าเปิดบ้านเจอเลเบนเต้ บาร์เซโลนาพบเรอัลมาดริด เรเบติสเจอราโยบาเยกาโน แล้วก็แอตมาดริดเจอกับเรอัลโซเซดาด และปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ครับ เกตาเฟ่จะพบกับทางเซลตาบิโก